ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม R ที่มีชื่อว่า boyfriend นะครับ ผมพิมพ์ว่า Huggy Wuggy นะครับ แต่ผมนะครับจะบอกว่าเกม boyfriend นะครับ เพราะว่าผมไม่รู้ชื่อนะ อันนี้คือขั้นในการยากนะครับ ผมเอา ระดับง่ายสุดเลยก่อนนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งโหลดมาเมื่อกี้เองครับเพิ่งติดตั้ง อ่ะ เดี๋ยว ปาปีปู มา มาดูแลว เฮ้ย เดี๋ยวนะ ปักปะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราจะออกไปก่อนนะ เริ่มใหม่ อ๋ออันนี้ต้องกดค้างมา อ๋ออันนี้ต้องกดค้าง นี่ โอ้โห มาผมจะไม่พูดมากนะ เรียบร้อย เมื่อกี้นะผมแพ้ แล้วเมื่อไหร่มันจะจบ เดี๋ยวตัดไปที่เราเข้าเกมเสร็จเรียบร้อยนะครับรีเกมแล้ว เราจะไประดับ2ข้ามไปเลยกันนะครับ มีเน็ตแล้วไม่ใช่หรอ ลืมปิดเน็ต โอเคผมเลือกวันหลับยากมานะ แรกเลย โอเคมา กดทำอะไรนะ มา โอ้ ไม่ได้ดูเลยกดเรานำ ส่งมาใหม่น้อง หมายถึงเราดิแหละ ระแวงอยู่ มาชนะ แล้วก็ออกสีโลอะไร มันก็จะบั๊กอยู่นี้เนอะ ผมจะฝึกอันนี้ก่อนแล้วกัน Go มา โอ้ยเล่นไหวอะ ตอนแรกๆนะครับเล่นไม่ไหว มา Jesus oh มา จบครับ แล้วก็เราก็ต้องออกสิครับ อันนี้ผมไม่ได้เล่นเอาจริงนะเพราะว่ามันแบบ บั๊กนะครับ เอาข้างไหนดีเอาข้างนี้เลยละกัน มา งั้นผมตัดไปตอนโฆษณาเสร็จแล้ว โอเคก็ เฮ้ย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  เอาจริงเหรอ เล่นไหวครับ มาเล่นไหวเล่นไหว อยู่ดีๆก็นำ มา กดแบบกลัวอยู่ไหนนะ เร็วเลย เมื่อไหร่เราจะชนะวะ เฮ้ยมา มา มา บุบบุบบุบ คนเร็วเลยระดับนี้ เออ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ผมชนะ ผมชนะได้ไงวะ เฮ้ยเอาจริงเหรอ เอาใหม่ ผมกดเอาใหม่ ออกดี ผมชนะได้เหรอเอาแบบ ตอนนี้นะครับถ้าผมเล่นตานี้เสร็จนะครับอันสุดท้ายนะ เดี๋ยวเรานะครับก็จะปิดคลิปกันเลยนะครับเพราะว่ามันยาวเกินไปอ่ะ8 นาทีแล้วเนี่ย วัด มันน่าจะเยอะเกินไป วัด เราเข้าด่านหนึ่งดูดิ เน็ตน่าจะไม่ได้นะครับ น่าจะใช้เน็ต โอเคนะครับ ตอนนี้ผมเติมเน็ตเสร็จแล้ว เราจะมาเล่นอันดับ นี่ครับ 3เล่นอันดับนี้กันเลย และก็ โอเคครับมาแล้วนะครับ โอเคมา เอ็งตัวเลยวะ มันมาคนเดียวเลยก็ดีมา เมื่อไหร่จะเริ่มเนี่ย มา เพลงอะไรเนี่ย ยิงสู้กับคนเก่งมาแล้วก็ยิ่งเก่งขึ้นนะครับ มาเฮ้ยคนนั้นงอ ลาโม ตาแรกมันจะง่ายนะครับแต่ตาหลังมันโคตรยากเลย หมดด้วย รู้สึกอะไรเนาะ โอ้โหมา เนี่ยเห็นไหมนี่เสร็จแล้ว น้องไม่ดีอยู่ โว้ เอ้ย มา สังเกตได้ดีนะ เฮ้ยจบยังเนี่ย นี่ไง โอเคเด็ก เรียบร้อยครับผมชนะ โอ้โห อันนี้ระดับเกือบจะยากสุดเลยนะเนี่ย ยังไม่ได้ซ้อมอะไรเลย เดี๋ยวตาสุดท้ายแล้ว มา
ขอแนะนำเกมมือถือจอมยุทธเซียนสุดมันให้ทุกคนนี่คือ
อีกแล้ว แล้วท่านผู้ชม มันมาอีกแล้วโฆษณามันมาอีกแล้ว แต่ยากมาก โอ้โห ผมว่านะ มันเกมเดียวเลย มันนะเข้าไปเสร็จแล้วก็ปิดเน็ต เกมมันจอมยุทธจริงๆ โสดละจอมยุทธ ผมทุกทีเลย เองจะจอมยุทธไปในเกม ไปเลือกเผานั่นไป
One, two, three.
Go ไอ้นี่น่าจะสามารถชนะ น่ากลัวจังอะไอ้ตัวนี้ ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยมันจะเกมมา
Your skin is and let me help you take it off.
อ่ะ
With your
เฮ้ยน้ำด้วยเหรอ
weather and all your lonely holidays. La la la.
เรียบ
Piece of your beats
มาเด็ก
Snowman smiling with your teeth, falling dancing with your feet. Cut 1,000 slices,
ไปเกิดไม่มา
serve to friends around.
เฮ้ยบอยเกิดไม่มานั่ง ทำเพลงกันเนี่ยเฮ้ย ตัวนี้เริ่มเลยครับเดี๋ยวไปสังเกตไว้ก่อนนะครับ โคตรรำคาญเลย เมื่อกี้ผมที่ผมแบบแพ้ เมื่อกี้ ต้องใช้มือสองข้าง มาเดเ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 มาเมาเดเมาเดเมาเดเมา แล้วเปิดสังเกตไม่นาน ไม่ใช่ว่ากลัวติดลิขสิทธิ์นะครับคือผมไม่ลงอยู่แล้ว เดี๋ยวไม่มีสมาธิแล้วก็เดี๋ยวแค่เกมคนกดไลค์น้อย ไม่ใช่กลัวลิขสิทธิ์นะ แล้วมันจะติ้นไปทำไมเนี่ย เดี๋ยว มันจบแล้วนะสำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับแต่รอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค15 นาทีนะครับ